สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สมโภชพระวรกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้านะครับแปลง่ายๆภาษาชาวบ้านก็คือว่าวันนี้เราสมโภชศีลมหาสนิทพระเยซูเจ้าผู้ซึ่งประทับอยู่ในศีลมหาสนิทนะครับสมโภชพระวรกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้า พระศาสนจักรต้องการจะชี้ให้เห็นว่าในศีลมหาสนิทนั้นคือพระเยซูเจ้าทั้งครบมีทั้งพระวรกายและพระโลหิต เวลาคุณพ่อถวายพิธีมิสซาเสกปัง และเหล้าองุ่นนะครับเหล้าองุ่นเปรียบเหมือนพระโลหิตของพระคริสตเจ้า แผ่นปังคือพระวรกายแต่ที่ไหนได้นะครับเพียงเรารับแผ่นปังก็เท่ากับเราได้รับพระเยซูเจ้าทั้งครบทั้งพระวรกายและพระโลหิต หรือเราได้รับเหล้าองุ่นที่คุณพ่อเสกเป็นพระโลหิตของพระคริสตเจ้าเราก็ได้รับพระวรกายและพระโลหิตครบเช่นเดียวกันนะครับบนพระแท่นจึงมี ทั้งแผ่นปังและเหล้าองุ่นแต่ในการรับเรารับเพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ได้รับพระเยซูเจ้าทั้งครบนะครับ ในเมื่อวันนี้เป็นวันแห่ศีลมหาสนิทนะครับเราก็ต้องรู้จักความหมายลึกซึ้งเทวพิทยาอยู่ในเรื่องศีลมหาสนิทใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปแห่ศีลเราจะได้มีความสุขเทิดทูนศีลมหาสนิททุกวัดวันนี้แหละครับต้องจัดมารำนอกวัดนะครับแล้วก็แห่ศีลไปพักนะครับแล้วคุณพ่อก็อวยพรศีลมหาสนิทตามที่พักศีลตามจุดต่างๆนะครับมีเด็กๆลูกหลานเราโปรยดอกไม้นะครับใส่ชุดสีขาวน่ารักมีความหมายว่าอย่างไรเดี๋ยววันนี้เรามาพบ ความหมายในคำอธิบายของพ่อนะครับพอเรื่องเริ่มเรื่องแบบนี้นะครับ ขาดการรับศีลมหาสนิททำให้เรารู้สึกห่างเหินจากพระเยซูเจ้า ในสถานการณ์ที่แย่ เราเลือกสิ่งที่แย่น้อยที่สุด คือการร่วมพิธีมิสซาทางออนไลน์ แต่ถ้าเป็นไปได้เราจะรีบกลับไปร่วมพิธีมิสซาที่วัดนะครับเราดูสิครับมันเป็นยังไงนะครับ บทอ่านที่หนึ่งหนังสือปฐมกาลนะครับกล่าวถึงเมคีเซเดกเราคงจะได้ยินเวลาเขาคำนับพระสงฆ์นะครับบวชครบยี่สิบห้าปีห้าสิบปีก็จะร้องเพลงสดุดีพระสงฆ์แล้วก็จะพูดบอกว่า ท่านเป็นเหมือนเมคีเซเดกที่กลับมาเมคีเซเดกคนนี้เป็นใครในบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้พูดถึงเมคีเซเดกนะครับ กล่าวอ้างถึงเมคีเซเดกเขาเป็นกษัตริย์เมืองซาเลม สมัยอับราฮัมเนี่ยครับโอ้โหตอนที่แล้วพ่อบอกว่าอับราฮัมมีชีวิตอยู่ก่อนพระเยซูเจ้า หนึ่งพันแปดร้อย ปี แล้วอับราฮัมเนี่ยกำลังจะเริ่มชาติหมู่บ้านนะครับ แล้วก็โดนรังแกก็ไปรบแล้วรบชนะพระเป็นเจ้าให้รบชนะขากลับมาผ่านเมืองเนี่ยชื่อเมืองซาเลม นะครับซาเลมสันติภาพปัจจุบันนี้เยรูซาเล็มเนี่ยก็คือเมืองซาเลมเอาคำเนี่ยมาใช้นะครับ เมคีเซเดกเป็นกษัตริย์เมืองซาเลมแต่แปลก เขาเป็นกษัตริย์แล้วก็เป็นสมณะด้วย เขาถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้า อับราฮัมเอาของที่ริบได้ไปรบชนะกลับมาถวายเพราะว่าไม่ใช่ถวายกษัตริย์ถ้าเกิดเขาเป็นกษัตริย์อย่างเดียวไปถวายเขาทำไมเราไม่ใช่เมืองขึ้นเขาแต่เขาเป็นสมณะอับราฮัมถวายให้เขาเขาเอาถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าก็เลย เอาเรื่องนี้มาคิดกันว่าเอ๊ะ ในธรรมเนียมชาวยิวเนี่ยการเป็นสมณะก็มาจากตระกูลเลวี พ่อเป็น ออกลูกลูกก็เป็นแล้วก็เป็นตระกูลเลวี แต่เมคีเซเดกคนนี้เขาเขาไม่ได้เป็นชนเลวี แล้วอยู่ๆก็เป็นทั้งกษัตริย์ แล้วก็เป็นทั้งสมณะ ก็เลยเป็นรูปแบบหมายถึงว่าเออสักวันหนึ่งนะจะมีคนคนหนึ่งมาเนี่ย แล้วก็เป็นทั้งกษัตริย์เป็นทั้งสมณะ เพราะฉะนั้นเมคีเซเดกจึงเป็นรูปแบบของ สงฆ์ แบบที่พระเยซูเจ้ามาในโลกนี้เขาก็เลยอ้างถึงเมคีเซเดกคนนี้นะครับปรากฏว่าการกล่าวอ้างถึงเมคีเซเดกกษัตริย์เมืองซาเลม ก็เพราะท่านเป็นกษัตริย์ของเมืองนั้นก็จริง แต่ยังทำหน้าที่เป็นสมณะถวายขนมปังและเหล้าองุ่นเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้า ขณะเดียวกันกับที่ถวายท่านก็ขอพรจากพระเจ้าสูงสุดแก่อับราฮัมแม่นะครับเขาเขาเป็นรูปแบบของสงฆ์ที่แปลกมากเลยคือเขาถวายขนมปังและเหล้าองุ่น ที่จริงเวลาชาวยิวเขาไปถวายของที่พระวิหารเนี่ยก็คงจะมีแป้ง มีแป้งข้าวสาลีเอาไปทำขนมกินได้ไปรับประทานเป็นขนมเอาไปทำขนมปังถวายเหล้าองุ่นถวาย มะเดื่อเทศอัดแห้งนะครับอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นของของคนโบราณเขานะครับแต่เมคีเซเดกถวายปังและเหล้าองุ่น ทำให้เราคิดถึงว่าวันหนึ่ง พระเยซูเจ้าจะเสด็จมาแล้วพระองค์จะ ตั้งศีลมหาสนิทใช่ไหมครับ หักปังส่งให้สาวก หยิบถ้วยเหล้าองุ่นส่งให้สาวก แต่เมคีเซเดกคนนี้เป็นรูปแบบหมายถึงพระเยซูเจ้าที่จะเสด็จมาในอนาคต ขณะเดียวกันกับที่ท่านถวายก็ขอพรจากพระเจ้าสูงสุดแก่อับราฮัม ผู้อ่านพระคัมภีร์ตอนนี้เห็นว่าเป็นเรื่องพิเศษ เพราะไม่เคยได้ยินมาก่อนว่ากษัตริย์ที่ใดทำหน้าที่สมณะ ด้วยพร้อมกันในเวลาเดียวกัน บรรดาคริสตชนจึงรู้สึกว่าเรื่องนี้คล้ายจะเป็นการดลใจให้ผู้เขียนพระคัมภีร์ เขียนกล่าวถึงสิ่งหนึ่งที่จะต้องเป็นมาในอนาคตคือองค์พระเยซูเจ้าผู้ซึ่งเป็นพระสงฆ์ผู้ถวายพระชนชีพของพระองค์เป็นเครื่องบูชา ทรงเป็นพระมหากษัตริย์แห่งโลกจักรวาล และทรงเป็นประกาศกด้วยในเวลาเดียวกันนี่แหละครับต่อไปนี้เราก็เข้าใจคำว่าเมคิเซเดกแล้วนะครับเขาเป็นรูปแบบหมายถึงที่จะมีพระสงฆ์ แบบใหม่ ที่พระเยซูเจ้าทรงตั้งศีลมหาสนิทเพราะเขาถวายปังและเหล้าองุ่นเขาเป็นกษัตริย์เมืองซาเลมแต่เขาก็เป็นคนถวายเครื่องบูชาเองด้วย สงฆ์ผู้ถวายพระชนชีพของพระองค์เป็นเครื่องบูชา ทรงเป็นพระมหากษัตริย์แห่งโลกจักรวาล และทรงเป็นประกาศกด้วยในเวลาเดียวกัน อย่างน้อยเมคีเซเดกก็รวมเอาสองพระฐานะขององค์พระคริสตเจ้าไว้เป็นเครื่องหมายในตัวท่าน หนังสือจดหมายถึงชาวฮีบรูได้อธิบายว่าหลังจากพระเยซูเจ้าทรงไถ่บาปมนุษย์สำเร็จแล้ว ต่อไปนี้คริสตชนจะมีรูปแบบพระสงฆ์แบบใหม่นะครับจดหมายถึงชาวฮีบรูเล่มนี้นะครับเป็นจดหมายที่เหมือนกับเขาเป็นสมณะชาวยิวกลับใจมาเป็นคริสตังแล้วเขาเขียนจดหมายไปสอนเพื่อนร่วมชาติว่าต่อไปนี้เราจะมีสมณะแบบใหม่ คือ เป็นแบบพระเยซูเจ้านะครับไม่เหมือนกับสมณะในพันธสัญญาเดิมของชาวยิวตามธรรมบัญญัติของโมเสสอีกต่อไปแล้วนะครับเป็นมหาสมณะที่สมบูรณ์แบบกว่าสมบูรณ์แบบกว่าอย่างไรเดี๋ยวพบกันช่วงที่สองครับ พระเยซูเจ้าทรงเป็นมหาสมณะที่สมบูรณ์แบบกว่าคนเขียนจดหมายถึงชาวฮีบรูนะครับ บอกว่าเป็นมหาสมณะที่สมบูรณ์กว่าพวกสมณะ ใน ตระกูลเลวีของพวกเราก็คือองค์พระคริสต์เจ้าผู้ถวายพระองค์เองเพียงครั้งเดียวตลอดไป เพื่อลบล้างบาปของมวลมนุษยชาติ ผู้เขียนจดหมายถึงชาวฮีบรูอ้างถึงเมลคีเซเดก คนนี้ ว่าพระคัมภีร์ไม่ได้พูดถึงที่มาที่ไปบรรพบุรุษของท่านเป็นใครเพราะในสมัยก่อนการจะเป็นสมณะต้องเป็นกันทางสายโลหิตพ่อเป็นสมณะลูกเกิดมาก็เป็นสมณะเช่นเดียวกับพ่อ ดังนั้น เหมือนพระคัมภีร์จงใจให้เมลคีเซเดกเป็นเครื่องหมายถึงพระสงฆ์รูปแบบใหม่ที่จะมีมาในอนาคตคือองค์พระเยซูเจ้าผู้ทรงเป็นสงฆ์ ประกาศกและกษัตริย์ แต่เรานำเอาเรื่องของเมลคิเซเดกมาอ่านในวันสมโภชพระวรกายของ พระคริสตเจ้า ก็เพราะของถวายของเมลคิเซเดก ที่ใช้ไม่ใช่สัตว์ที่นำไปฆ่าเผาถวาย แต่เป็นขนมปังและเหล้าองุ่น จึงยิ่งเป็นรูปแบบของศีลมหาสนิทที่จะมาทดแทนเครื่องบูชาในอดีตไปพร้อมกับสมณะแบบเดิมซึ่งแทนที่ด้วยพระสงฆ์แบบพระเยซูคริสต์เจ้าในพันธสัญญาใหม่ เพลงสดุดีที่หนึ่งร้อยสิบที่เราอ่านกันในวันนี้เป็นเพลงสดุดีสรรเสริญพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ที่เที่ยงแท้สูงสุดของชาวอิสราเอลคือองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยมีตัวแทนบนโลกนี้เป็นกษัตริย์ดาวิดก็ดีหรือว่ากษัตริย์พระองค์ใดก็ดี ในที่นี้ชาวอิสราเอลจะนึกถึงกษัตริย์ดาวิดนะครับเวลาเขาร้องเพลงสดุดีหนึ่งร้อยสิบเนี่ยเขาสรรเสริญกษัตริย์เที่ยงแท้คือองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่พระองค์ก็พอพระทัยให้มีตัวแทนพระองค์เป็นกษัตริย์ปกครองในโลกนี้แล้วชาวยิวเวลาเขาจะสรรเสริญกษัตริย์เขาคิดถึงกษัตริย์ดาวิดนะครับ กษัตริย์ผู้แทนขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของพวกเขาคือกษัตริย์ดาวิด เพลงสดุดีบทนี้เป็นข้อพิสูจน์อย่างดีว่าพระคัมภีร์กล่าวถึงพระมหากษัตริย์ในอุดมคติ ที่เป็นทั้งสงฆ์และกษัตริย์ตามรูปแบบของเมลคิเซเดกที่จะมีมาในสักวันหนึ่ง เพียงแต่ว่าพวกเขาก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้อย่างไร รู้แต่ว่าถ้าพระมหากษัตริย์ของพวกเขาประเสริฐ จะต้องเป็นสงฆ์แบบเมลคิเซเดกด้วยซึ่งมาสำเร็จลงในองค์พระเยซูเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงปฏิญาณไว้แล้วและจะไม่เปลี่ยนพระทัยท่านเป็นสมณะตลอดไปตามแบบอย่างของเมลคิเซเดกเนี่ยมีประโยคนี้ในบทสดุดีที่เราอ่านกันในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาถึงบทอ่านที่สองนะครับ จดหมายนบุญเปาโลถึงชาวโครินธ์ฉบับที่หนึ่งนะครับนบุญเปาโลเคยออกตัวว่าท่านเป็นเหมือนทารกคลอดก่อนกำหนด ท่านไม่น่าจะได้มายืนอยู่ตรงนี้เลย เพราะว่าท่านเคยเป็นผู้เบียดเบียนคริสตังแต่ท่านได้มาเป็นอัครสาวกองค์ที่สิบสาม ท่านเพิ่งกลับใจ แต่ก็เดินทางไปแพร่ธรรมทั่วนานาชาติจนได้รับฉายาว่าอัครสาวกของคนต่างศาสนา ข้อเขียนของท่านในวันนี้จึงมีนัยยะแฝงอยู่ว่าท่านมาทีหลัง ไม่ทันได้อยู่ในเหตุการณ์ตั้งศีลมหาสนิทที่พระเยซูเจ้าทรงรับประทานอาหารค่ำมื้อสุดท้ายกับอัครสาวกทั้งสิบสอง อะไรที่พระเยซูเจ้าทรงมอบให้บรรดาอัครสาวกท่านก็รับต่อมาอีกทีหนึ่งเหมือนได้รับจากองค์พระคริสต์เจ้าเนี่ยครับแล้วในบทอ่านวันนี้ท่านเขียนแบบนี้ครับพี่น้อง ข้าพเจ้าได้รับสิ่งใดมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพเจ้าก็ได้มอบสิ่งนั้นต่อให้ท่าน และท่านก็เล่าถึงการตั้งศีลมหาสนิทของพระเยซูเจ้า ซึ่งเป็นบทที่พระสงฆ์ต้องกล่าวเวลาเสกศีลในพิธีมิสซานั่นเอง ดังนั้นพิธีมิสซาเป็นมรดกที่พระเยซูเจ้าทรงมอบให้กับเราและส่งผ่านมาทางบรรดาอัครสาวกที่ได้รับประทานอาหารค่ำมื้อสุดท้ายนั้นร่วมกับพระอาจารย์ ต่อมาก็พวกเราทุกคน ที่ได้ร่วมพิธีมิสซาเราก็ร่วมรับประทานอาหารกับพระเยซูเจ้าในพิธีมิสซาอันประเสริฐสูงส่ง ประมาณค่ามิได้ จนกว่าพระเยซูเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เราจะร่วมรับประทานกับพระองค์ในงานเลี้ยง ในพระอาณาจักรสวรรค์นะครับ พอมาถึงตรงนี้พ่อก็เลยขออ่าน จดหมายนักบุญเปาโลหน่อยนะครับ พี่น้อง ข้าพเจ้าได้รับสิ่งใดมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าก็ได้มอบสิ่งนั้น ต่อให้ท่าน คือ ในคืนที่ทรงถูกทรยศนั่นเอง พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงหยิบปัง ขอบพระคุณแล้วทรงบีออก ตรัสว่า นี่คือกายของเราเพื่อท่านทั้งหลาย จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด เช่นเดียวกันหลังอาหารค่ำก็ทรงหยิบถ้วยตรัสว่า ถ้วยนี้คือพันธสัญญาใหม่ ในโลหิตของเรา ทุกครั้งที่ท่านจะดื่ม จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ทุกครั้งที่ท่านกินปังนี้และดื่มจากถ้วยนี้ ท่านก็ประกาศการสิ้นพระชนม์ของพระองค์พระผู้เป็นเจ้า จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา นักบุญเปาโลก็เลยบอกว่าอะไรที่ข้าพเจ้าได้รับมาจากพวกอัครสาวกข้าพเจ้าก็ส่งต่อให้ท่านเนี่ยครับท่านก็เล่าถึงมรดกที่พระเยซูเจ้าทรงมอบให้กับบรรดาอัครสาวกนะครับ เรามาถึงบทพระวรสารแล้วล่ะครับพระวรสารนักบุญลูกาเดี๋ยวพบกันช่วงที่สามนะครับ บทพระวรสารของนักบุญลูกาพระเยซูเจ้าทรงเป็นกษัตริย์ ทรงเลี้ยงดูประชากรของพระองค์ ด้วยการทวีขนมปังและปลาเลี้ยงพวกเขา พระองค์ทรงเป็นสงฆ์ พระองค์ทรงรับขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวนั้นมาทรงแหงนพระพักตร์ขึ้นมองท้องฟ้า ทรงกล่าวถวายพระพรทรงบิขนมปังส่งให้บรรดาศิษย์นำไปแจกจ่ายแก่ประชาชน ทุกคนได้กินจนอิ่ม แล้วยังเก็บเศษที่เหลือได้สิบสองกระบุง พระเยซูเจ้าทรงเป็นประกาศกพระองค์ทรงเทศสอน พระเยซูเจ้าทรงต้อนรับฝูงชนและตรัสสอนเขาเรื่องพระอาณาจักรของพระเจ้า ทรงรักษาคนที่ต้องการการบำบัดรักษา สรุปพระเยซูเจ้าทรงเป็นสงฆ์พระองค์ทรงหยิบปลาและขนมปังกล่าวถวายพระพรนี่ครับพระองค์สวดภาวนาครับเป็นสงฆ์ พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์คือเลี้ยงดูประชากร ปกครอง และพระองค์ก็ทรงเป็นประกาศกเพราะว่า พระองค์ทรงตรัสสอนเขาเรื่องพระอาณาจักรของพระเจ้า ประกาศกศักดิ์สิทธิ์รักษาคนที่ต้องการการบำบัดรักษา ศีลมหาสนิทเป็นอาหารหล่อเลี้ยงวิญญาณสัตบุรุษ ในช่วงที่มีไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดนะครับตอนที่พ่อพูดอยู่นี้ก็ มีกลับมาระลอกใหม่แล้วนะครับโควิด สิบเก้า ตอนนี้ต้องใส่ หน้ากากอนามัยกันทั่วไปหมดเพราะว่าไอ้โควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นี้เกิดขึ้นกับเด็กๆนักเรียนนะครับ ในช่วงไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดเราต้องเฝ้าระวังการติดต่อแพร่ระบาดโดยงดทำกิจกรรมส่วนรวมที่ใกล้ชิดทำให้ต้องร่วมพิธีมิสซาทางออนไลน์นะครับตอนนั้นพระศาสนา ก็ลำบากใจเพราะเขาไม่ให้เรามาชุมนุมกันไม่ให้ทำมิสซาไม่ให้มาสวดภาวนาร่วมกัน ก็เลยอนุโลมให้หาร่วมพิธีมิสซาทางออนไลน์คุณพ่อก็ดัดแปลงห้องทำงานเป็นพระแท่นนะครับ ไม่ใช่วัดจริงๆนะครับบางทีถ่ายออกไปแล้วคนก็เข้าใจโอ้นี่วัดของคนคริสต์เหรอไม่ใช่นะครับคุณพ่อบางคนเขาก็ดัดแปลงห้องทำงานเขาให้เป็นพระแท่นของพระเจ้า บางคนก็ไปทำพิธีมิสซาในวัดก็สง่างามนะครับก็สุดแท้แต่แต่ก็ออนไลน์เราก็เปิด Facebook ดูเปิด YouTube ดูนะครับร่วมพิธีมิสซา ทำให้เราต้องร่วมพิธีมิสซาทางออนไลน์ ได้แต่รับศีลมหาสนิท โดยความปรารถนาแล้วพอคุณพ่อจะส่งศีลมหาสนิทมันออนไลน์มันรับไม่ได้ก็มีบทภาวนารับศีลมหาสนิททางความปรารถนานะครับสวดภาวนา ขาดการรับศีลมหาสนิททำให้เราเรารู้สึกห่างเหินจากพระเยซูเจ้า แต่ในสถานการณ์ที่แย่ เราเลือกสิ่งที่แย่น้อยที่สุดคือการร่วมพิธีมิสซาทางออนไลน์ แล้วก็รับศีลมหาสนิททางความปรารถนาก็ยังดีกว่าไม่ได้รับอะไรเลยเพราะเราไปรับที่วัดไม่ได้ แต่ถ้าเป็นไปได้เราจะรีบกลับไปร่วมพิธีมิสซาที่วัด เพราะในพิธีมิสซาพระเยซูเจ้าทรงเลี้ยงเราด้วยโต๊ะแห่งพระวาจา และโต๊ะแห่งศีลมหาสนิท ใน พิธีมิสซาออนไลน์เราอาจจะได้ยินได้ฟังพระวาจาแต่ก็มีสมาธิน้อยกว่าการฟังที่วัดอย่างแน่นอนนะครับเปิดโทรทัศน์เดี๋ยวเด็กๆก็วิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวก็มีคนมาส่งของอดกดกิ่งประตูบ้านนะครับ เราสมาธิน้อยแน่นอน แล้วก็ การไม่ได้รับศีลมหาสนิททำให้วิญญาณเราอ่อนล้าไม่เข้มแข็งห่างเหินจากพระเยซูเจ้า มีคนสงสัยว่าหากสถานการณ์โรคระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ควบคุมได้แล้วผู้คนยังกลับไปร่วมมิสซาอีกหรือไม่ เพราะไม่ได้ไปวัดร่วมมิสซาตั้งนานยังไม่เห็นเป็นไรเลย เรายังต้องกลับไปนะครับไปร่วมพิธีมิสซา การร่วมพิธีมิสซาออนไลน์เป็นการเลือกสิ่งที่เลวร้ายน้อยที่สุดท่ามกลางสถานการณ์ที่เลวร้าย แล้วทุกวันนี้นะครับการออนไลน์ก็ยังไม่เลิกเพราะว่า คุณพ่อก็เห็นว่าเออมีคนป่วยติดเตียงนะครับคนที่เดินไปวัดไม่ได้พอมีพิธีมิสซาออนไลน์เขาก็มีความสุขได้เห็นพระแท่นในวัดนะครับได้ฟังคุณพ่อเทศน์แต่คนที่มือดีเท้าดี ต้องกลับไปวัดนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถจะฟังมิสซาทางออนไลน์ได้แล้วนะครับพระศาสนจักรไม่ได้อนุญาตแล้วนะครับพ้นการระบาดของโควิด สิบเก้า แล้ว ศีลมหาสนิทเป็นการถวายบูชาพระเยซูเจ้าทรงแหงนพระพักตร์ขึ้นมองท้องฟ้าทรงกล่าวถวายพระพรทรงบีขนมปังส่งให้ศิษย์นำไปแจกจ่ายแก่ประชาชน เราคริสตชนต้องถวายบูชาแด่พระเจ้าร่วมกับองค์พระเยซูเจ้า เวลาพระสงฆ์ยกชูศีลมหาสนิทขึ้นเด็กช่วยมิสซาสั่นกระดิ่งเตือนมีความหมายว่าตอนนี้เป็นตอนสำคัญในพิธีมิสซา สัตบุรุษทุกคนต้องมองไปยังศีลมหาสนิทที่พระสงฆ์ถวายองค์พระเยซูเจ้าเครื่องบูชาประเสริฐที่สุดแด่องค์พระบิดาเจ้า ขณะที่มองดูแผ่นปังคือองค์พระเยซูเจ้าก็ถวายตัวเราเองร่วมไปกับเครื่องบูชาประเสริฐสูงสุดนี้ พระบิดาจะทรงรับพระบุตรผู้ประเสริฐผู้ยอมสูญสิ้นตนเองเป็นเครื่องบูชาเป็นอาหารเลี้ยงวิญญาณ และก็รับชีวิตพวกเราที่ถวายร่วมไปกับพระบุตรณเวลานั้น ในสถานการณ์ไข้หวัดโควิด สิบเก้า ระบาด หากเราไม่อาจจัดพิธีมิสซาศีลมหาสนิทไม่อาจจัดการแห่ศีลมหาสนิทได้ ไม่อาจไปร่วมพิธีมิสซาได้ ก็ขอให้เรารับศีลมหาสนิทด้วยความปรารถนานะครับแต่ในขณะนี้เรากลับไปได้แล้วไงครับ แล้วการรับศีลมหาสนิทโดยความปรารถนาเรา อยู่ที่บ้านนะครับเขาก็จะมีบทสวดนะครับเราสวดแบบนี้ครับ ข้าแต่พระเยซูเจ้า ลูกเชื่อมั่นว่าพระองค์ประทับอยู่ในศีลมหาสนิทอย่างแท้จริง ลูกรักพระองค์เหนือสิ่งอื่นใด และปรารถนาอยากจะรับพระองค์ไว้ภายในจิตวิญญาณของลูก แต่ในเมื่อลูกยังไม่สามารถรับพระองค์ในสภาพปังได้ในขณะนี้ อย่างน้อยก็ขอให้พระองค์ได้โปรดเสด็จมาในจิตใจ โดยอาศัยความปรารถนาของลูก ลูกขอสวมกอดพระองค์คล้ายกับว่าพระองค์ประทับอยู่ณที่นั้นแล้วจะขอร่วมชิดสนิทกับพระองค์ทั้งกายและวิญญาณ โปรดอย่าให้ลูกเหินห่างจากพระองค์ไปเลย อาเมน สวัสดีครับ